สวัสดีครับ มื้อนี้ลูกจ้างอิสระก็สิมาแกงเห็ดสู่พี่น้องกินนะครับ เห็ดปลวกฟานที่เราไปเก็บมาแล้วครับเนี่ย ก็ได้แกงน้อยๆนึงคือผมว่าล่ะครับเนี่ยล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สิมาเริ่มทำการแกงเลยครับ เครื่องปรุงเราก็สิมีนี่แหละครับ พวกปลาร้าน้ำปลา ชูรส แค่นี้แหละครับ แล้วก็หอมกระเทียมพริก ตะไคร้ แล้วก็ ผักอีตูโอ้ผักคุณตู แล้วก็ใบมะขามครับบ่ได้เก็บใบออบแอบมาบ่ได้เก็บผักส้มมาครับ ก็เลยเอาใบมะขามแทนใบมะขามก็แซ่บคือกันล่ะครับ เอาละครับสิมาเริ่มตำเครื่องก่อนเห็ดเราก็ล้างแล้วเราก็สิค้างหม้อไว้ ครับหลังจากเราตั้งหม้อไว้แล้ว รอช่วงรอน้ำเดือดเนี่ยเราก็จะมา ตำเครื่องไว้ถ่าครับ พริกนี่ ใส่หลายอยู่บ่พริกนี่ฮะ ทรงบ่ค่อยกินเผ็ดนะ มันสิบ่ตำละเอียดนะครับสิตำแค่พอบุบๆนี่แหละครับ พอดีแล้วครับบัดนี้ หลังจากที่เราใส่เครื่องแกงของเราแล้ว เราก็สิปรุงเครื่องเลยครับบัดนี้ เราก็สิรอให้มันเดือดอีกจักหน่อย ครับ เริ่มเดือดแห้งแล้วเดือดแห้งแล้วเราก็เดี๋ยวเห็ดมาใส่เลยครับบัดนี้ รอเดือดจักหน่อยแล้วครับบัดนี้ เราก็สิถ้าเดือดแล้วเราก็สิมาซิม อีกทีหนึ่ง แต่ว่าคิดว่าแซ่บแล้วล่ะส่ำนี้ก็ได้ รอครับบัดนี้รอ โอ้เดือดคักแล้วคือสุกแล้วล่ะครับบัดนี้ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายใส่เลยครับขวมบึ้มรสผักอีตู่ จักหน่อยก็ซิมได้แล้วครับบัดนี้ เดือดคักแล้วซิมกันครับบัดนี้เป็นจั่งใดน้อไปเบิ่งพี่น้องเนาะซิมนำกัน โอ้ยสุดยอดอีหลีครับ ซิมแล้วก็เรียบร้อยทันตัวครับ ปิดเตาแก๊สทันตัวตับ เรียบร้อย นะครับหน้าตาแกงเห็ดสไตล์ลูกจ้างอิสระครับแกงเห็ดปวกฟานครับ ตักเสิร์ฟ
เดี๋ยวก่อนเลยไม่ได้สนใจ
โอ้ย น้ำเกียงหลายๆจักหน่อยสดฮ้อนๆล่อเข่าลงคอดีก็อย่างนะครับ สุดยอดครับ นี่แหละครับคือแกงเห็ดปวกฟานสไตล์ลูกจ้างอิสระครับผม จังใดก็มาชิมน้ำกันครับพี่น้องบัดนะ มากินข้าวน้ำกันเด้อครับบัดนะบ่ได้กินให้เบิ่งดอกครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้แหละครับผมขอบคุณทุกซับทุกเม่นทุกการติดตามทุกการรับชมครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ